เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาววิชชุตา โตยิ่ง นักศึกษาปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ บทความเรื่องผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ที่มีต่อความสามารถในการคิดแก้ปัญหา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อาจารย์ที่ปรึกษาหลัก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิตา อินสมบัติ และอาจารย์ที่ปรึกษาร่วม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรสิริ เอี่ยมแก้วค่ะ การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จึงต้องมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ที่กว้างและลึกในหลากหลายเรื่องนะคะ มีทักษะในการจำแนกแยกแยะข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และไม่น่าเชื่อถือได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบการคิดที่ดี และตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผล จึงควรมุ่งเน้นที่การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เป็นบุคคลที่มีเครื่องมือในการสร้างความรู้ด้วยตนเองเป็นหลักค่ะ ครูต้องสอนกระบวนการแสวงหาความรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความอยากที่จะเรียนรู้ ที่เรียกว่ามีจิตแห่งวิทยาการ เกิดการรู้คิด สอนเกี่ยวกับการคิดขั้นสูง การคิดเชิงวิพากษ์ การแก้ปัญหา การจัดการแก้ไขปัญหา การสังเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ มีทักษะปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และการทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นค่ะ จากทักษะในศตวรรษ 21 ที่กล่าวมานะคะ วิธีการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ต้องมุ่งเน้นการปรับจากการบรรยายเป็นหลักนะคะ เป็นการเรียนการสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถแก้ไขปัญหาได้ และมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ สอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนที่กำหนดให้ผู้เรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา ซึ่งหมายถึงความสามารถในการคิดแก้ปัญหาในงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ และในส่วนของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งการคิดแก้ไขปัญหาอย่างมีขั้นตอน มีเหตุผล ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม มีการแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างนักเรียน โดยนักเรียนจะเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาการคิดด้านต่างๆ ไปด้วยกันนะคะ ได้แก่ด้านความรู้ความจำ ความเข้าใจ การนำไปใช้ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการประเมินค่า ซึ่งความสามารถในการคิดแก้ปัญหานั้นจะช่วยส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานกับเกณฑ์ร้อยละ 70 ของคะแนนเต็ม 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องสารเนื้อผสมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานกับเกณฑ์ร้อยละ 70 ของคะแนนเต็ม ประชากรนักเรียนชั้นป.6 นะคะ กลุ่มโรงเรียนบ้านไร่กลุ่มที่ 2 อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 12 โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน กลุ่มตัวอย่างนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านดง กลุ่มโรงเรียนบ้านไร่กลุ่มที่ 2 อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี จำนวน 6 คนนะคะ ซึ่งได้โดยวิธีการสุ่มแบบกลุ่ม โดยใช้โรงเรียนเป็นหน่วยในการสุ่ม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีทั้งสิ้น 3 ฉบับ 1. แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานเรื่องสารเนื้อผสมนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวน 6 แผน รวมทั้งสิ้น 12 ชั่วโมง มีผลการประเมินอยู่ในระดับเหมาะสมมากที่สุดค่ะ 2. แบบทดสอบวัดความสามารถในการคิดแก้ปัญหา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นแบบอัตนัยชนิดเขียนตอบ มีทั้งสิ้น 3 ข้อ 3 สถานการณ์ มีข้อคำถาม 12 ข้อค่ะ มีค่า IOC อยู่ระหว่าง 0.67 ถึง 1.00 แล้วก็มีค่าความยากง่ายอยู่ระหว่าง 0.32 ถึง 0.58 และค่าอำนาจจำแนก 0.47 ถึง 0.72 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปหาความเชื่อมั่นทั้งฉบับของวิธีหาสัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบากนะคะ พบว่ามีค่าความเชื่อมั่น 0.93 ค่ะ และเครื่องมือที่ 3 ฉบับสุดท้ายนะคะ คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแยกสารอเนกประสงค์นะคะ ชั้นป.6 เป็นแบบปรนัย 4 ตัวเลือกจำนวน 30 ข้อค่ะ หาคุณภาพ หาค่า IOC นะคะ มีค่าระหว่าง 0.67 ถึง 1.00 ค่าความยากง่ายอยู่ระหว่าง 0.39 ถึง 0.78 อำนาจจำแนกอยู่ระหว่าง 0.22 ถึง 0.67 และค่าความเชื่อมั่นทั้งฉบับอยู่ที่ 0.86 ค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลในขั้นแรกนะคะ เป็นขั้นเตรียมนักเรียนก่อนทดลอง ก็จะชี้แจงกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐานค่ะ ต่อไปขั้นดำเนินการทดลองนะคะดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องสารอเนกประสงค์ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 6 แผน รวมระยะเวลา 12 ชั่วโมงค่ะ ขั้นหลังทดลองนะคะ จะทดสอบหลังเรียนด้วยข้อสอบวัดความสามารถในการคิดแก้ปัญหาแบบอัตนัยนะคะ และข้อสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 30 ข้อค่ะ และนำข้อมูลไปวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเทียบกับเกณฑ์ค่ะ แผนการทดลองของเราก็คือ One Shot Case Study Design นะคะ เป็นการทดสอบหลังเรียนอย่างเดียวค่ะ วิเคราะห์ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะคะ 1. เปรียบเทียบความสามารถในการคิดแก้ปัญหากับเกณฑ์ร้อยละ70ของคะแนนเต็ม และ 2. เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกับเกณฑ์ร้อยละ70ของคะแนนเต็มค่ะ ผลการวิจัยข้อที่ 1 แสดงผลการเปรียบเทียบความสามารถในการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน กับเกณฑ์70%ของคะแนนเต็มพบว่ามีค่าเฉลี่ย 28.67 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.79 จากการทดสอบสมมติฐานนะคะ พบว่ามีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งมีค่าน้อยกว่าค่าที่ได้จากการเปิดตาราง แสดงว่านักเรียนมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหา ผ่านเกณฑ์70%ของคะแนนเต็ม อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่ะ ข้อที่ 2 แสดงผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานกับเกณฑ์70%ของคะแนนเต็มพบว่ามีค่าเฉลี่ย 24 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2.40 จากการทดสอบสมมติฐานนะคะ Wilcoxon Signed Rank Test มีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งมีค่าน้อยกว่าค่าที่เปิดได้จากตารางนะคะ แสดงว่านักเรียนมีความสามารถในการคิดแก้ปัญหา ผ่านเกณฑ์70%ของคะแนนเต็มอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ข้อ 1 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์70%ของคะแนนเต็ม อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานข้อที่ 1 ค่ะ 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์70%ของคะแนนเต็มอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานข้อที่ 2 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหาหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์70%ของคะแนนเต็ม ทั้งนี้นะคะอาจเป็นเพราะว่าเมื่อนักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีนี้ ซึ่งมีรากฐานมาจากทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์นะคะ เป็นทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเอง ส่งผลให้นักเรียนสามารถนำการเรียนรู้ใหม่เข้าไปเชื่อมโยงกับความรู้เดิม อันเป็นผลมาจากการดูดซึมกับความรู้เดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ และช่วยขยายความรู้เดิมให้กับนักเรียน ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้สิ่งนั้นมีความหมาย 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มีผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์70%ของคะแนนเต็มนะคะ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าเมื่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ที่มีรากฐานมาจากทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเองนะคะ เป็นการเน้นการเรียนรู้ของนักเรียนเกิดขึ้นด้วยตนเอง โดยผู้เรียนจะสามารถสืบค้นวิธีการแก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้ความเข้าใจและแนวคิดของวิทยาศาสตร์ที่สำคัญค่ะ อีกทั้งนะคะ การระบุปัญหาในขั้นตอนที่ 1 นั้นทำให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดแก้ปัญหาได้ ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีความสามารถในการคิดแก้ปัญหา ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ